ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามา ตรวจสอบวิเคราะห์เครื่องยนต์ Honda FD นะครับ รหัสเครื่อง r18a นะครับ ตอนนี้เราได้ประกอบเครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนเซ็นเซอร์หลายตัว แล้วก็เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ว่ามีสัญญาณอะไรบ้างเราดู ตรงแผงหน้าปัดนะครับ ก็จะมีไฟน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ไฟโชว์ engine นะครับ แล้วก็มีแอร์แบ็กนะครับ ส่วนตัวนี้ฝั่งด้านซ้ายขวามือนะครับ ก็จะเป็น เข็มขัดนิรภัยประตูนะครับ แล้วก็ ยังปิดไม่แน่นนะครับ ประตู เดี๋ยวปิดใหม่ครับ ครับโอเคครับ เดี๋ยวสตาร์ทเลยนะครับ ตอนนี้เครื่องติดแล้วนะครับ ไฟ ดับไปแล้ว ครับที่เหลือยังโชว์อยู่ไฟโชว์เครื่องยนต์กับถุงลมนิรภัยนะครับ ถุงลมนิรภัยตอนนี้ยังไม่ได้เสียบปลั๊กถุงลมนิรภัยที่พวงมาลัยนะครับ ตอนนี้เครื่องสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ ครับจากเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการตรวจสอบโดยใช้เครื่องวิเคราะห์ดูนะครับว่า สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ ตอนนี้ขั้วตรวจสอบของเราก็จะอยู่ตรง ด้านล่างมุม นี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่อยู่ตรงช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวจะใช้เครื่องวิเคราะห์ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับ ตอนนี้ก็ นะครับ เสียบ ขออนุญาตเสียบปลั๊กก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็เสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับ ไฟก็มาเข้าที่ ตัวเครื่องวิเคราะห์แล้วนะครับ เราเปิดสวิตช์ไฟตำแหน่ง on นะครับ ครับมาที่ นะครับมาที่ตัวนี้นะครับปุ๊บก็กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกตัวเครื่องยนต์ก่อนนะครับ กดปุ่มฝั่งด้านนี้ด้านซ้าย ครับเลื่อนขวา นะครับเราเช็คไม่ได้แล้วเช็คตัวรถยนต์เลือกรถยนต์ก่อนนะครับ แล้วก็มากดโอเคครับ กดโอเค ตอนนี้ก็ มา เลือก รถยนต์นะครับยี่ห้ออะไรครับก็ Audi Ford ของเรา Honda นะครับ Fiat ไม่ใช่นี่ครับ Honda ฝั่งด้านนี้ก็จะมี Jaguar มี Land Rover ครับ แล้วก็เอา Honda ครับ กด Honda เข้าไปเลยครับ เลือก Honda เลยนะครับ กด Honda ปึ๊บ Automatic กับ Manual นะครับ เราเลือกถ้า Automatic ก็จะเช็คเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เรารู้ว่าไฟมันโชว์อยู่นะครับ ตอนนี้ไฟโชว์อยู่ มาปัดตรงนี้นะครับ เปิด on นะครับ เสร็จแล้วก็มา กด manual นะครับหรือจะ auto ก็ได้ครับ ค่ามันก็จะออกมาเหมือนกันนะครับ เอา manual นะครับ กดปุ๊บ ตอนนี้ก็จะมา PGMFI ก็คือระบบไฟเข้าเครื่องนะครับ AT ก็คือเกียร์อัตโนมัตินะครับ Transmission ABS ก็คือ Anti Lock Brake System ระบบเบรก ABS นะครับ SI ก็คือถุงลมนิรภัยนะครับ ตอนนี้ไฟโชว์ที่เครื่องยนต์ก็กด PGMFI นะครับของ Honda นะครับSystem ก็คือระบบ ตอนนี้จะเป็นบอกรหัสของกล่อง ECU นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ นี่ครับ กล่อง ECU หรือกล่อง ECM นะครับ ก็จะเป็นรหัส 2006011F01 นะครับ รหัสของกล่อง ECU นะครับ ตอนนี้รู้รหัสแล้วก็กดโอเคนะครับ ถูกต้องนะครับ คราวนี้ก็มาดูครับ ก็มาอ่านค่านะครับ แล้วก็วิเคราะห์เลยนะครับ ปุ๊บ กดวิเคราะห์ ตอนนี้นะครับไล่มาแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะมี1/2แสดงว่ามีอยู่ 2 รายการนะครับ ที่ตรวจวิเคราะห์เจอก็คือ Cylinder สูบ 3 นะครับ Ignition Switch Ignition Coil ไม่ทำงานนะครับ แล้วก็กดขึ้นไปนะครับ กดตรงนี้ขึ้นไป ตัวที่ 2 ก็จะบอกสูบที่ 4 ไม่ทำงานนะครับ คอยสูบที่ 4 ไม่ทำงานนะครับ แล้วก็กด save นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เมื่อกี้ตัวที่ 1 กลับไปตัวที่ 1 ก่อน ตัวที่ 1 แล้วก็กดโอเค โอเคก็คือ save นะครับ พอ save เสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วมากด erase นะครับ กด erase เสร็จแล้วก็ กดอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ทำการลบรหัส ถ้าพวกคอยพวกอะไรระบบจุดระเบิดไม่เป็นไรนะครับ มันก็จะลบให้ แต่ถ้ามันมีปัญหาเราก็ต้องไปแก้ก่อน มันถึงจะลบได้นะครับ ตอนนี้ก็กด โอเค ครับ ตอนนี้ระบบลบไปแล้วนะครับ Are you sure คุณต้องการลบไหมนะครับ โอเคนะครับ เราต้องกดลบ ปึ๊บ อันที่ 1 ไปแล้วครับ ตัวที่ 2 ไปแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้แล้วลองสตาร์ทดูนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ไฟก็ยังขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ตอนแรก แสดงว่าสูบที่ 1 มีปัญหาไอ้สูบที่ 3 กับสูบที่ 4 มีปัญหานะครับ ลบไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ติดเครื่องแล้วนะครับ อ่านใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ปุ๊บ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดโอเค สูบ 3 นะครับ สูบที่ 3 มีปัญหานะครับ กดโอเคไว้ครับปุ๊บ เซฟไว้นะครับ แล้วก็มาดู สูบที่ 4 มีปัญหานะครับ ก็กดเซฟไว้ปุ๊บ รหัส P0354 นะครับ รหัสปัญหานะครับ เดี๋ยวสูบ1 P0353 นะครับ แล้วเราก็ กดโอเค แล้วกลับไปที่ Erase นะครับ เพื่อที่จะลบตอนติดเครื่องนะครับ กดลบนะครับ อันนี้โอเคครับ โอเคครับ ปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้ปิดเครื่อง แล้วลองสตาร์ทอีกรอบหนึ่งนะครับ จะสตาร์ทอีก ไม่หายนะครับ แสดงว่าระบบไฟมีปัญหานะครับ ระบบไฟจุดระเบิด เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าไปเช็คคอยสูบ 3 กับสูบ 4 กันนะครับ ครับตอนนี้เราดับเครื่องนะครับ แต่ว่าเปิด on ไว้นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ เราเปิดไฟ ตำแหน่ง on ไว้นะครับ เราจะตรวจสอบว่า คอยจุดระเบิดของ สูบ 3 กับสูบ 4 มีปัญหานะครับ ถ้าเราติดเครื่องปุ๊บนี่2สูบนี้ทำงาน สูบนี้กับสูบนี้ไม่ทำงาน มันจะมีไฟ 12 โวลต์กับไฟประมาณ 2 โวลต์ไอ้12 โวลต์กับ 2 โวลต์ 2.5 โวลต์นะครับ ไฟจากกล่องคอมตัวนี้นะครับ กล่องคอมตัวนี้จะเข้ามาจ่ายสัญญาณจุดระเบิดให้ คอยจุดระเบิดทำหน้าที่ให้หัวเทียน spark ไฟนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะติดเครื่องดูก่อนแล้วจะถอดสาย คอยปลั๊กคอยออกนะครับ ถ้าสูบไหนทำงาน นะครับ มันก็จะสั่นแล้วก็จะดับแล้วก็เสียบกลับคืนเข้าไปนะครับ ครับเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ ตอนนี้เครื่องติดแล้วนะครับ เอาสูบที่มีปัญหาก่อนนะครับ สูบนี้นะครับ กดแล้วดึงออกเลย นะครับ ระดับเครื่องการสั่นยังเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว ต่อไปสูบ 3 นะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ แสดงว่าไฟไม่จ่ายมาที่คอย 2 ขั้วนี้นะครับ แล้วเราจะทำการวัดดูก่อนนะครับว่าสัญญาณไฟจะมีค่าเท่าไหร่นะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ เปิดตำแหน่งออนเหมือนเดิมนะครับแล้วดูสูบที่1ก่อนนะครับปุ๊บดึงออกมาปุ๊บ นะครับเรามาดูมิเตอร์วัดไฟกันนะครับปรับมาที่50โวลต์นะครับปรับมา50โวลต์ แล้วก็เอามิเตอร์วัด โวลต์ ครับตอนนี้เราก็ทำการตรวจสอบนะครับปกติจะใช้สายสีแดงเป็นขั้วบวกนะครับสีดำเป็นขั้วลบแต่ว่าผมสลับนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตัวนี้ทำเป็นเครื่องมือพิเศษเพื่อที่จะทำการวัดให้ได้นะครับ ก็เราตรวจสอบดำผมใช้เป็นบวกนะครับก็ไฟ12โวลต์นะครับตอนนี้เข็มมิเตอร์ขึ้น12โวลต์นะครับ โอเคนะครับ12โวลต์นะครับ อันนี้เราจะมาดูเราเปิดไฟสัญญาณไฟไว้นะครับ ไฟตำแหน่ง on นะครับแล้วก็จะวัดสัญญาณไฟจาก ขั้วสัญญาณที่มาเข้า คอยจุดระเบิดนะครับขั้วนี้ ไฟจะต้อง12โวลต์นะครับตอนนี้12โวลต์นะครับสัญญาณไฟมาจ่ายเข้าที่คอย12โวลต์นะครับ ขั้วที่2นี่ไฟไม่ขึ้นนะครับเพราะเป็นขั้วลบนะครับจิ้มเข้าไปนะครับไฟก็จะไม่ขึ้นนะครับขั้วที่3จะเป็นไฟมาจากกล่อง ECU นะครับก็คือกล่องนี้ ไฟสัญญาณ IGT จะเข้ามาที่สัญญาณตัวนี้นะครับจะต้องมีสัญญาณขึ้นมานะครับประมาณ2โวลต์นะครับเดี๋ยวปรับ แรงดันลงมาเหลือประมาณ10โวลต์นะครับแล้วก็ทำการวัด นะครับ อันนี้ไฟไม่ขึ้นขึ้นแล้วนะครับประมาณ2โวลต์นะครับ 2.5 โวลต์นะครับ แสดงว่าสูบ1ใช้ได้นะครับ เรามาวัดสูบ2กันนะครับ สูบ2เหมือนเดิมนะครับไฟก็บวกมา12ปรับเป็น12โวลต์นะครับ12โวลต์แล้วก็ จี้เข้าที่กาวนะครับไฟขึ้น12โวลต์นะครับ อันนี้ มาดูขั้วกลางขั้วกลางนี่คือขั้วลบไม่ขึ้นนะครับไฟไม่ขึ้นนะครับ ส่วนตัวขั้ว อีกขั้วหนึ่งนะครับปรับมาที่10เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ วัดโวลต์นะครับประมาณ 2.5 โวลต์นะครับ ไฟ นะครับนี่ขึ้นมาแล้วนะครับสูบ1กับสูบ2ใช้ได้นะครับอันนี้สูบที่มีปัญหาก็คือสูบ3เรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นปัญหายังไงนะครับ เสียบเข้าไป12โวลต์ไฟมาเลี้ยงคอยไหมครับ12โวลต์ ปรับมาที่18เข้ามาเลี้ยงอยู่นะครับ อันนี้มาดูขั้วกลางขั้วกลางต้องไม่ขึ้นนะครับขั้วกลางไม่ขึ้นนะครับ ต่อไปขั้วสุดท้ายก็คือขั้วไฟสัญญาณ IGT นะครับ ตอนนี้ปรับมาที่10โวลต์นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ เข้าขั้วลบไม่ขึ้นนะครับ สัญญาณไม่มีไฟมาเลี้ยงนะครับ โอเคนะครับ การวิเคราะห์ก็คือไฟเส้นนี้เนี่ยอาจจะขาดนะครับ หรือว่า ระบบกล่องมีปัญหานะครับมาดูอีกขั้วหนึ่งนะครับขั้ว ท้ายนะครับ อันนี้ปรับเป็น ไฟขั้วบวกมีกาวนะครับอันนี้ไม่ขึ้น ขึ้นนะครับ 12 โวลต์นะครับ ตรงกลางไม่ขึ้นนะครับ ต่อไปไฟมาเลี้ยงสัญญาณ IGT นะครับ สัญญาณจุดระเบิด ครับไม่ขึ้นนะครับ ไฟไม่ขึ้นนะครับ ครับเรามาดูการตรวจสอบหัวเทียนสัญญาณการจุดระเบิดสูบที่1นะครับ ดูว่ามีไฟมาไหมครับดูนะครับ อ้าว สตาร์ท พ่อหัวเทียนมีไฟมานะครับ แสดงว่าสูบที่1สัญญาณจุดระเบิดไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวดูสูบที่2นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนคอยที่ดีนะครับ มาเป็นสูบที่2แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู ไฟ spark ไหมครับอยู่ตรงนี้นะครับอ้าวสตาร์ท ครับมี โอเคพอ มีประกายไฟมานะครับ ต่อไปเปลี่ยนเป็นสูบ3แล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้สัญญาณสตาร์ทนะครับ ที่กาวนะครับอ้าวสตาร์ท ไม่มีไฟนะครับก็ สูบ4นะครับ ดูประกายไฟนะครับเปลี่ยนมาปลั๊กสูบ4นะครับมาสตาร์ท ไม่มีไฟนะครับ โอเคพอ สูบ1สายสัญญาณสีเหลืองเขียวนะครับ สีเหลืองเขียว สูบ2สายสัญญาณสี ฟ้าแดงนะครับฟ้าแดง สูบ3สัญญาณ สาย คอย สัญญาณจุดระเบิด IGT นะครับฟ้าขาวฟ้านะครับ สูบ4น้ำตาลนะครับน้ำตาลล้วน ปลั๊กไฟเสียบด้านหลังนะครับ สูบ3นะครับสายไม่ขาดนะครับ สายสัญญาณสูบที่4นะครับสีน้ำตาลนะครับ มาเข้ากล่อง ECU นะครับ ด้าน แถวที่2ด้าน ขวาด้านซ้ายมือสุดนะครับสายสีน้ำตาลสายไม่ขาดนะครับ สัญญาณมีปัญหาแต่คอยไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเปลี่ยนคอยสลับขั้วแล้วนะครับลองตรวจสอบดูแล้วเปลี่ยนหัวเทียนใหม่แล้ว นะครับสุดท้ายก็คือวิเคราะห์ก็คือ สัญญาณจากกล่องคอมพิวเตอร์นะครับไม่มีสัญญาณมานะครับเอากล่องไปซ่อมหรือ เปลี่ยนใหม่ครับ โอเคครับ